เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cat Quest ใน part ที่ 10 กันแล้วนะครับ ตอนนี้โห ได้เดินทางมาไกลจริงๆนะครับกับเกมนี้ Cat Quest quest รองเขาเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็ คือก่อนที่เราจะไปดำเนิน quest หลักนะครับ ผมขออนุญาตไป เปิดกล่องทองทั้งหมดที่เรายังไม่ได้ไปเปิดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์ม item ไปสู้เขาได้นะครับ โอ้โหเกราะซามูไร หีบทอง ของเรา หูยเกราะหนามนะครับ หมวกซามูไรนะครับบวกตีเยอะมากแต่ว่าลบเวท60เลยนะ โอ้โหเสื้อคลุมสุภาพบุรุษนะครับ เป็นสายเวทซะด้วย เกราะหัวกะโหลกนะครับ หูย มรณทูตนะครับ เสื้อของจอบเวท ไหนดูซิได้อะไร เกราะหนามนะครับ โอ้โห หมวกเสงเคร่ง เดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วทำนี้ ไม่ใช่แล้ว อาวุธเสงเคร่งโอเค ทำนี้เขาหลอกเรานะครับ ในสุดเพลิงคมเขี้ยวก็อัพเวลนะครับ วิงการเดียมโอ้โหล้อจากเรื่องไหนมาหรือเปล่าเนี่ย หมวกหัวกะโหลกได้อัพสักทีนะครับกว่าจะได้อัพเนี่ยนานมาก โอ้ม้าโลหิตนะครับ ปีกแช่แข็งนะครับ ในสุดได้อัพสักที หมวกสุภาพบุรุษนะครับ หมวกผู้วิชิตนะครับ บูทหัวสิงโตนะครับ หมวกหนามนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ เก็บหมดแล้วนะครับ ก็ทีนี้เราก็จะมาดำเนินเนื้อเรื่องหลักกันต่อนะครับ ความรู้สึกอย่างกับมันจะเป็นกับดักอย่างนั้นแหละ เราขอลงก่อนนะครับ อันนี้คือตอนนี้ผมเก็บ หีบทั้งหมดที่ผมไปเจอมาแล้วนะครับ ก็ของคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ไฮไลท์ไปนะครับก็คือเป็นอย่างนั้นเลยแหละครับ แต่ในตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะใส่ของเซตไหนดีก็เลยใส่เป็นเซตนี้ก่อนนะครับทูตมรณานะครับ ก็คือทั้งเท่ด้วยทั้งให้ status ดีด้วยนะครับ มันก็โอเคเรามาลุยในเรื่องกันต่อนะครับผม ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีกับเรื่องนี้เลย ดาโคสเอาอีกแล้วเหรอ ร่างโคลนอีกแล้ว โอ้ยแต่ร่างโคลนเยอะรอบนี้ อุ้ยแรงอยู่นะ เร็วขึ้นเลยนะครับเพื่อ54ดีมากว้าฮ่า จำไว้ว่าพวกเจ้าเคยอ่อนแอเพียงไหนตอนนี้เจ้าทั้งคู่นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ขอบคุณมากจริงๆและช่วงเวลาสุดท้ายก็ใกล้เข้ามาแล้ว พี่สาวของเจ้ารออยู่ที่อุ้งเท้าเยือกเย็นเยือก คงจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเราฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นอีกนิดก่อนเราจะไปเจอกับศึกสุดท้าย มาสิข้ารู้จักที่ที่หนึ่ง โอเคก่อนอื่นเราขอเซฟก่อนนะครับ บินไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ ที่ที่หนึ่งเอ้ยอันนี้ อ๋อ โอเคงั้นเรา ขอเดินในเรื่องหลักสักนิดนึงนะครับ นี่คือสุสานมังกรสำหรับเหล่าผู้เริ่มต้นมาสำรวจกันเถอะ มอนเยอะจริงๆ ไม่น่าพลาดเลย เอาฟ้าผ่าไปรัวๆขอเปิดหีบก่อนแล้วกัน หีบนี้นั่นคือ หมวกเสียงเครงอีกแล้วเวล37แล้วเนี่ยหมวกเสียงเครงแถบลบเยอะด้วย โอ้โห อุ้ยแต่จริงๆเราเวลต่างกันเยอะมากเลยนะแต่ทำไมเหมือนผมตีพวกมอนพวกนี้ไม่เข้าเลย สงสัยว่าเซตนี้จะอยู่กับเราได้ไม่นานซะแล้วนะครับ โห เฮ้ปู่แมวมากับเราสิ โอ้โห เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว ข้าอยู่ข้างนอกนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เหมือนมีอะไรเราจะทำอะไรตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้โอเค อยู่ข้างนอกสเพอรี่เพื่อนของเจ้านี่เป็นผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยล่ะโลหิตมังกรใช่ไหม ใช่แล้วปู่แมวเราอยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งขึ้น ใช่ใช่ ก่อนอื่นเจ้าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับท่านผู้เฒ่าก่อนตามข้ามาสิ เกาะท่านผู้เฒ่านะครับ มีจารึกด้วยเอ๊ะอ้าวไม่ใช่เกาะนี้เหรอ อนุสาวรีย์นั่นมีจารึกด้วย เกาะนี้เคยเป็นจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่และเป็นบัลลังก์ของท่านผู้เฒ่า แต่ตอนนี้หลงเหลือเพียงเศษซากและความตายให้ระลึกว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นเช่นไร สงสัยจริงว่าจะมีอะไรแบบนี้อีกไหม พูดตรงนี้ เวล45เข้าได้ด้วย นี้เวล70งั้นขอแวะนิดนึงนะครับตรงนี้ อันนี้ซากปรักหักพังของท่านผู้เฒ่านะครับ เอาไม่มีมานา โอ้บวกจอมเวทขาว ลบตีนะครับ ที่จะมีหีบทองให้เราไหมนะ หรือจะมีอะไรหีบนี้เนี่ย ผ้าคลุมหัวผู้พิทักษ์นะครับ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โหพลาดหลายครั้งเลยเนี่ย โอ้แล้วทำไม ต้องแยกไกลขนาดนี้กันด้วยเนี่ย โอ้หมอนเยอะมากที่นี่ เอาตัวนี้ไม่ตายเลยเนี่ย โอ้มานาหมดละโอเคมา เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ อย่างน้อยก็มีหีบทองนะครับอุ๊ยยังโดนอีกแล้วเนี่ย หีบทองนั่นคือ หมวกลังกระดาษโอ้โห มีแต่เกราะนะครับพลังชีวิตหายหมดเลย ใส่ทีเดียว โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยโอเคเราไป ตามที่เขาบอกกันอีกรอบนะครับไม่รู้ที่มาอ๋ออันนี้ นี่แมวน้อยของข้า นี่คือท่านผู้เฒ่า เจ้าล้อข้าเล่นแน่ๆ ข้าไม่เคยรู้เลยว่าพวกเขาหน้าตาเป็นอย่างนั้น โลหิตมังกรและท่านผู้เฒ่าเคยจับมือกัน <laughs> โอ้โห มีซากปรักหักพังอยู่ใกล้ๆนี่มาพบข้าที่นั่นเมื่อเจ้าพร้อม โอ้เวลาแล้ว เอ๊ะแล้วเรายืนบนนี้ได้ไหมผมไม่ได้ จากตรงนี้ไปไม่มีอะไรนะครับ บอกว่าเมื่อเราพร้อมอ๋อคือเกาะนี้ โอเคงั้น <laughs> เราออกไปทำ quest รองอีกนิดนึงนะครับ เป็นช่วงท้ายของเกมแล้วนะครับช่วงนี้ก็ โอเค อันนี้เป็น quest ที่เรา ยัง ทำไม่สำเร็จนะครับ หมายถึงว่าเรายังทำไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราต้องอันนี้ครับวันที่3ของคริสต์มาส ช่วยเราหาซานต้าอุ้งเท้ากับ ภูเขาแห่งของขวัญ ซานต้าอุ้งเท้ากับภูเขาแห่งของขวัญเหรอ นั่นไม่ได้เป็นเพียงตำนานเหรอ เคยเป็นจนกระทั่งวงเวทนั่นปรากฏขึ้นพร้อมกับปริศนานี้ คริสต์มาสนี้ซานต้าอุ้งเท้าจะย้ำเตือนถึงคุณงามความดี โดยสมบัติที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง ค้นหาแดนหิมะหากไม่รังเกียจ ที่ใดที่มีเครื่องหมาย X เจ้าจะพบของขวัญที่นั่นเอ๊ะคุณได้นี้ ใช่ที่เราไปมาหรือเปล่า แดนหิมะอ้าวเราจะช่วยเอง เยี่ยมเลยเทพเจ้าแมวจะอวยพรให้เจ้า เดี๋ยวนะ มันคือตรงที่เราไปตอนนั้นแน่เลย ก็คือที่เป็นรูปที่เป็นพุ่มไม้ครับแล้วก็เวลศูนย์แต่จริงๆแล้ว ข้างในมันไม่ได้เหมาะกับเวลศูนย์เลย ใช่ใช่ไหมดูจากท่าทางแล้ว โอ้ไกลมากเลยเนี่ย ถ้าบินไม่ได้นี่เสียเวลา นี่น่าจะเป็นกับดักของเจ้าแมวแอบจอมแอบอ้างนะสหายเหมียวเตรียมตัวให้ดีแหละ เอ๊ะ อุ้ยเดี๋ยวเราเอ็กเต็มเลย โอ้ข้าเห็นเครื่องหมาย X อยู่ตรงนั้นด้วย เราไปดูกันเถอะ อ้าวไม่ใช่แฮะ X เต็มเลยแต่น่าจะมั่วทุกอัน โอเคมั่วทุกอัน มันไม่มีอะไรเลยอะ ข้าวอ่ะแล้วเชียว โอ้โหมอนอีกแล้ว อุ๊ย เดี๋ยว ถึงตายเลยเหรอตัวนี้ ทำไมมันขึ้นรูปหัวกะโหลกอย่างนี้ล่ะ ที่นี่น่าจะมีของขวัญอยู่จริงๆหรือ เห็นได้หรือเปล่า ทางนั้นจะนำเราไปที่ไหนสักแห่ง แต่นั่นมีเครื่องหมาย X ที่อื่นอีก โอ้โห ไหนใครจะดวลกับเราก็จัดไปX ปลอมนะครับ เดี๋ยวเข้าอย่ามัวขี้ขลาดตาขาว โอ้โห เดี๋ยวแล้วขยับมาใกล้แบบนี้ เหลือจุดเดียว แล้วถ้าข้าบอกว่าไม่ล่ะเจ้าวิญญาณหยาบคาย อ้าว ได้ถ้างั้น มีเส้นทางอื่นปรากฏขึ้นอีก อ่ะเส้นทางไหน นั่นเครื่องหมาย X ขนาดยักษ์ อุ้ยเครื่องหมาย X ขนาดยักษ์แล้วก็วงเวทอีกอันลองด้วยละเหมียว บูแบร์อ้าวอะไรเนี่ยเจ้าอีกแล้วเหรอ ข้าเปลี่ยนใจแล้วมาบวกกันดีกว่า อะอะไรเนี่ย โอ้ก้อนขนเตรียมพร้อมสหายเหมียว อุ้ยโอ้โห เรียบร้อย มีอะไรบางอย่างอยู่ในวงเวทด้วย เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าจะมีของขวัญน่ะเหมียวฮ่อฮ่อสรุปว่าไม่มีของขวัญเหรอ อ่ะเราต้องกลับไปอุ้งตีนเปล่าอีกแล้วหรือ เอ๊ะแต่ผมว่าเป็นอันนั้นนะแต่ว่า ทั้งว่าในเรื่องเขายังไม่ให้เรานะครับก็คืองั้นเราก็ไปก่อน เอ๊ะหรือบางทีอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับ โอ้ไกลมากดีนะเราบินได้ ดีต้อนรับกลับแล้วเจ้าเจออะไรบ้างไหม ไม่เป็นไรยังไงซะมันก็เป็นเรื่องลึกลับน่ะ อันนี้จริงแล้วเราอยากให้อะไรบางอย่างแก่เจ้า เจ้ามีอะไรจะให้ใช่ไหมสหายเหมียว คุณให้ใบกัญชาแมวแก่ชาวแมว <laughs> นี่ก็พูดไม่ออก เราขอโทษนะช่างเป็นของขวัญที่แย่อะไรอย่างนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs> ดันชอบซะงั้น พวกเราแยกตัวโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่เราจึงไม่เคยได้รับอะไรจากใครเลย วงเวทนั่น มาอีกแล้ว โอ้วงเวทแตกออกแล้วนะครับความกตัญญู วงเวทหายไปอีกอันแล้วขอบคุณในความกตัญญูของเจ้ามากชาวนา เจ้าช่วยเราไว้มากจริงๆยังไงก็เถอะยังมีวงเวทอีกอันหนึ่งอยู่ที่อุ้งเท้าตอนตก ก่อนเจ้าจะไปโปรดรับนี่ไว้ โอ้ม้าโลหิต เอาละป้ายต่อไปอุ้งเท้าตอนตกเมืองอุ้งเท้าเหมียว อุ้งเท้าตอนตกเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองอุ้งเท้าเหมียวโอเค ต้องย้ำด้วยเหรอ เอาตรงนี้มีภารกิจนั้นอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยมีอันไหนที่ดีเท่าไหร่เลยเนาะ อันนี้ดูจะเป็นอันที่สมดุลที่สุดแล้วนะครับก็คือมีทั้งเวทมีทั้งตี โอเคเราดำเนินในเรื่องหลักกันต่อดีกว่านะครับ คำตอบที่เจ้าค้นหาจะอยู่ที่นั่นเมื่อ monster ข้างในทั้งหมดถูกกำจัด เอาคือตรงนี้เอาเราเข้าไปแล้วนี่ <laughs> ต้องเข้าอีกรอบเลย เจ้ากำลังหักพังของท่านผู้เฒ่านะครับ แล้วมอนแต่ละตัวเขาอยู่กันไกลด้วยไงเขาไม่ค่อยอยู่ใกล้กัน กว่าจะจัดการแต่ละตัวได้ก็ ต้องเดินไกลมาก โอ้ยทำไมต้องวางมอนให้ไกลๆกันด้วยล่ะเนี่ย อุ๊ยโอ้โหเผลอโดนซะได้ อ้าวเหลือตรงไหนเนี่ยอ๋อเหลือข้างล่าง มา เรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเรากลับไปข้างนอกกันเถอะ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง นึกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นสิ ข้ารู้สึกแปลกๆอีกแล้ว เหมียว ตรวจพบโลหิตมังกร กำลังเล่น Entry 3345หวานถูกไหมเนี่ย ศึกมังกรชิงพิภพจบลงแล้วแต่ปัญหาของเอเลียสยังคงอยู่ อันที่จริงโลหิตมังกรได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและเอเลียสเขา ดูไม่เต็มใจที่จะปิดผนึกการสร้างของเขาหรือ เอเลียสคนทรยศนั่น ข้ารู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาวางแผนจะยึดบัลลังก์ด้วยโลหิตมังกรของเขาเจ้าคนชั่วบักคนซั่ว จากนั้นเราจึงมีข้อตกลงแบบนี้เหรอ ปล่อยให้มิติที่ศูนย์เปิดขึ้นก่อนจากนั้น เอเลียสเขาเคยเป็นท่านผู้เฒ่าข้ามั่นใจ สรุปคือเขาได้สร้างโลหิตมังกรขึ้นมา โอ้ดูเหมือนจะสับสนกันอยู่นะ แต่เรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า คราวหน้านะโหโหโห คราวหน้าโอเคครับคราวหน้า เอ้า ผมลืมตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้เวอร์70ลืมไปได้ยังไงเนี่ยโอเคเราเปิดกล่องก่อนเลยนะครับ อ๋อเราไม่ได้ลืมนะครับแต่ผมไม่รู้อ๋อเดินแยกมาอย่างนี้โอเค เอาเลย หมวกผู้พิชิตนะครับ อุ้ย เหมือนจะดีมากเลยนะ ลบเวท แล้วเขามีเกาะลำตัวให้เราไหม อันนี้ฝั่งนี้เป็นอาวุธหมดแล้ว อันนี้หมวกหมด ยังไม่มีชุดเกาะลำตัวของเขานะครับ ตรงนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ใช่ไหม75โอเค โอ้ไกลอีกแล้วนะเนี่ย โอ้ เจ้ารู้วิธีฝึกโอ้โห เดี๋ยว50โอเคจัดไป ซากปรักหักพังของท่านผู้เฒ่าอีกแล้วนะครับ โอ้มอนเยอะมากเลย อุ้ย อ๋อไม่มีมานะ โอ้ยไม่ชอบตัวนี้เลย เปิดหีบมีอะไรรอเราอยู่ หมวกปุกปุยนะครับอัพเยอะมาก ทีละ6 damage แรงอยู่นะ มา โอ้โห เอ้ายังไม่ตายเลยเนี่ย ตัว57แล้วนะครับ โอ้แต่ภารกิจที่อันนั้นที่สุดคือ ที่ใช้เวลเยอะสุดคือ99เลยนะครับ โอ้99นี่ก็ เยอะเหมือนกันนะ ไกลเลยครับอุ้ยเรามีนี้ด้วย โอ้ยโอ้โหเยอะด้วยตรงนี้ กดเวทรัวๆ โอ้ยโอ้โห ไหนดูซิกล่องนี้ให้อะไรเรา เฮ้ย ซามูไรคาตานะ เฮ้ยแต่เขาลบเวทนะ เฮ้ยผมขอลองหน่อยนะ ชุดเกราะซามูไรนะครับ แต่ใช้ทีเดียวเวทหายหมดเลย เอาเดี๋ยวดาบเขาไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ อู้เท่ไม่เบา อุ้ย โอ้โห <laughs> เวทใช้ทีละหนึ่งโอ้ย อ๋อตัวนี้เขาแพ้เวทด้วยนะครับ ออกไปข้างนอกกันเร็ว โอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเท่าที่ลองดูแล้ว เพราะศัตรูเขาจะมีทั้งแพ้เวทแพ้ตีด้วยสิ เอ๊ะเราลองนี้ดูไหม ชุด ชุดเซ็ตเกาะหนาม อ๋อแต่เราไม่มีดาบ หรือว่าใช้กับหัวสิงโตนะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการบันทึกอีกอันนึง ตรวจพบโลหิตมังกร กำลังเริ่มเล่นบันทึก 4729 นั่น ดาโคสใช่ไหม มาสเตอร์เอเลียสได้ทรยศ พวกเขาผนึกมาสเตอร์เอเลียสไว้ในมิติที่ศูนย์ เราจะช่วยเขายังไงได้บ้าง พลัง เราต้องการพลังมากกว่านี้ บางทีเจ้าอาจจะแข็งแกร่งเพียงพอแล้วก็ได้ อะเขาพูดกับเราเหรอ งั้นดราโคสก็คือโลหิตมังกรเหมือนกัน นั่นคือการบันทึกสุดท้ายโฮโฮ ลุงแมวได้ให้เศษอะไรบางอย่างที่ดูระยิบระยับแก่เจ้ามาจำนวนหนึ่ง เศษผลึกมังกรนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ นำมันกลับไปหาคิดแคทเพื่อสร้างอาวุธสุดพิเศษ โชคดีละเจ้าทั้งสอง อู้เวลา8แล้ว อาวุธสุดพิเศษอย่างนั้นเหรอ แล้วอาวุธที่ว่ามันคืออะไรกันไหนดูซิ แคท ไฮเจ้าหนุ่มใจข้าช่วยอะไรเหรอเจ้าลูกแมวของเจ้าวันนี้ละอะไรเนี่ย <laughs> ข้าอยากได้อาวุธดีๆที่จะช่วยพี่สาวของสหายเหมียวของข้าเนี่ย เจ้าให้เศษผลึกมังกรแก่คิดไป เศษผลึกมังกรเจ้าหนุ่มพวกเจ้าไปเอามาจากไหนกันนี่ อู้ข้าทำอะไรเจ๋งสุดๆจากของพวกนี้ได้เลยนะเนี่ย พวกเจ้ากลับมาทีหลังแล้วกันนะโอเคไหมถึงตอนนั้นจะได้เห็นอะไรดีๆ เรากำลังจะได้ช่วยเหลือพี่สาวของเจ้าจริงๆแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าเราจะเป็นต้องแยกกันเช่นนั้นเอ้ย เราจะเป็นต้องแยกกันเช่นกันนะ ตอนนี้ อ๋อตอนนั้นข้าจะคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้าอยู่ตรงนั้นคอยเฝ้ามองเจ้าตลอดไปนะ เพราะเทพพิทักษ์ มีอยู่เพื่อสิ่งนี้ไงล่ะ เฮ้เจ้าลูกแมว เรียบร้อยแล้วยังร้อนๆอยู่เลย มาเอาไปสิ อุ้ยเสร็จเร็วจัง เอาอุ้งเท้ามาฉลองตรงนี้ กรดพิษมังกร ชื่อเท่นะ แต่ stat ไม่เท่เลย มันยังมีศักยภาพที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้อีก ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เจ้าหนุ่มต้องการข้าได้ประกาศภารกิจและรายละเอียดไว้ในกระดานแล้วนะ โอ้ ยังอัพได้อีกเหรอ เอาละสหายเหมียว ไปยังอุ้งเท้าเย็นเยือกกัน ก่อนจะไปเราคงต้องอัพก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับ Cat Quest ใน part นี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วน part หน้าก็ เราจะมาทำการอัปเกรดดาบก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปสู้กับดาร์โค้ดเขาได้นะครับ โอเคครับสำหรับใน part นี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ